สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยกับ Semicolon Gamer นะครับ ก็พบกันในเกม Haikyu Fly High นะครับ ก็หลังจากที่เกมเปิดมา1อาทิตย์แล้ว ก็วันเนี้ยจะมาสรุปเรื่องของตำแหน่ง setter ที่หลายๆคนชอบถามกันเยอะมาก ถ้าผมอยากเล่นคาเกยามะ อยากเล่นโคชิ อยากเล่นโทรุ ตัวไหนดีกว่ากันเหมาะกับทีมอะไร วันนี้ผมจะมาไกด์แนะนำให้เกี่ยวกับตำแหน่ง setter หรือตำแหน่ง S นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาหลักนั้น วันนี้ผมขอฝากบริการรับเติมเกม Elasticshop เติมถูกเติมสบาย รวดเร็ว ปลอดภัย พร้อมการันตีเรื่องทุนจดทะเบียนกว่า 2 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นมือถือ PC หรือเกมต่างๆ สามารถเข้าไปทักสอบถามได้ รับรองว่าเงินที่คุณเติมนั้นจะถูกและสบายกระเป๋ามากกว่าเดิมแน่นอน อ่ะโอเค วันนี้เรากลับมาในเนื้อหาของเราต่อ ซึ่งเนื้อหาของเราณตอนเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งเซตซึ่ง part ถัดไปก็อาจจะเป็นตำแหน่งอื่นๆ แต่วันนี้เราจะมาสรุปแบบรวดลัดจบเข้าใจง่าย เพื่อที่คุณเอาไปเลือกการใช้งาน ซึ่งวันนี้ผมขอเปิดมาเลย 3 ตัว ที่เป็นคำถามมากที่สุด และทุกคนอาจจะใช้มากที่สุดเนาะ อย่างแรกเลยผมขอนำเสนอที่ตัว SR ตำแหน่งโคชิไอตำแหน่ง S หรือว่าซึกาวระโคชินะครับ ตัวเนี้ยมีจุดเด่นเรื่องเสริมทัพให้กับ spiker สายตบแรง ไม่ว่าจะเป็นฟูจิชิมะ ฮานากะ เคียวทานิน เคนจิ อาซาฮีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าคุณได้มาแต่แรกอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้ปลด persona หรือว่า skill ที่ 3 skill ที่ 3 ตรงนี้นะครับ เราตัดเรื่องตรงนี้ออกไปก่อนนะ คุณมีแค่ skill ultimate อย่างเดียวเลย เขาอะจะส่งลูกเพิ่มพลังตบครั้งถัดไปให้ฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 100%ของค่าตบบุกแรงและบุกเร็ว อิง 100%เมื่อใช้ skill ตบสุดแรงจะเพิ่มพลังตบครั้งนี้ขึ้นอีก 10%ของค่าตบ ซึ่งตำแหน่ง setter อะถ้าคุณใช้ประเภทถูกอย่างเช่นคุณเป็นซึคาวาระโยโคชิใช่ปะเป็น spiker ที่ชูเรื่องการตบแรง คุณเอาไปใช้กับตำแหน่ง เอาไปชูแบบอย่างเช่นวากาโทชิอย่างเงี้ยมันจะช่วยส่งเสริมให้วากาโทชิตบได้ดียิ่งขึ้น แล้ว passive ของเขายังบวก status ให้กับวากาโทชิให้ตบแรงยิ่งขึ้นอีก แต่เขาเนี้ยทำไมว่าเป็นข้อดีเลยมากๆสำหรับสายฟรี หรือว่าสายเติมที่สามารถอัดได้สุด ข้อดีของมันเลยคือถ้าคุณปลด passive หรือ skill ที่ 3 ได้หรือว่า persona อะไรต่างๆ ที่หลายๆคนเขาเรียกกันได้ เขาจะลดพลังงานให้กับตัวตบสุด ให้กับตัวตบ skill ตบสุดแรงของฝ่ายเราลดลง 20%จริงๆแล้วหลังจากผมไป test เกมมาจากบอสกิลอะไรเงี้ย มันถ้าใครเป็นเรียกว่าถ้าตบนั้นอะเป็นท่าตบสุดแรง มันจะลดหมดเลย 20% ไม่สนว่าเป็นใคร ประมาณนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ดีแล้วเอาไปลงบอสกิลหรือว่ากิจกรรมชมรมสนามเดือด อันนั้นอะ บอกได้เลยว่า ยืดยาวมากจากปกติที่ผมยังไม่ปลดอันเนี้ยผมตัว WS หรือว่าตัว OP วากาโทชิอะไรพวกเนี้ยอยู่ได้ราวๆมันนาทีครึ่ง 2 นาที แต่พอมี passive ตรงเนี้ยที่บวก 20%แบบยังไม่ได้ปลดเลเวล1เลเวล2นะ อยู่ราวๆ 3 นาที ประมาณตีได้ประมาณ 3 นาที ถึงเปลี่ยนตัวสลับตัวออกทั้งหมดประมาณนี้ครับ ส่วนต่อมาผมก็ ขอยกเป็นคาเกยาม่าก่อนละกัน เพราะว่า 1 สายฟรีสามารถหาได้ แต่คาเกยาม่าจะมีจุดเด่นที่เรื่องเสิร์ฟและบอลเร็ว เพราะฉะนั้น คาเกยาม่าใครที่จะไปเล่นตัว W ตัว MB หรือ Middle Block คุณต้องเจ๋งจริง ต้องเก่งจริง ถึงจะเหมาะสมกับคาเกยาม่าเพราะคาเกยาม่าเป็น setter ประเภทบอลเร็ว skill เขาจะใช้คู่กับฮินาตะได้ดี แล้วก็อีกส่วนสำคัญหนึ่งคือ เพิ่มอัตราการรับรู้คืออัตราการรับรู้เนี่ยคือการติดคีถ้าคุณปลด skill ที่ 3 หรือPersona Passive ของเขาเนาะ เมื่อคาเกยาม่าอยู่ในสนามเพิ่มการรับรู้ของผู้เล่นฝ่ายเราขึ้น 10%และเพิ่มพลังตบขึ้นอีก 6%ของค่าตบแรงและเร็วของผู้เล่น ก็จะประมาณนี้ ส่วน skill อื่นก็คงเป็น skill ที่คาเกยาม่าเน้นทำแต้มมากกว่าจะเป็นตัว support หรือเป็น setter ที่ support ได้เนาะ ตัวสุดท้ายครับก็โรงเรียนโอบะโจไซ ก็จะเป็น โออิคาวะโทรุตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้องเติมเท่านั้นถึงจะได้ณ patch ไทยตอนนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า สายฟรีจะหาได้หรือเปล่า แต่สายฟรีเนาะใช้คำว่าสายฟรีก็หากันยากอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องใช้ 920 เพชรลุงในการเปิด โออิคาวะดียังไงโออิคาวะถ้าเราไม่ปลด skill เลย skill นี้จะเพิ่ม สมรรถนะของผู้เล่นคุณขึ้น 6%เป็นเวลา 8 turn skill 1จะเป็นการเพิ่มจังหวะบุก 1 ขั้น แล้วก็ skill 3จะเป็นเรื่องของการเก็บ stack การรับรู้ ซึ่ง 3 skill พวกเนี้ยจะเป็นเรื่อง ของการให้ตัวตบของคุณอะติดคี มากมากยิ่งขึ้นติดคีบ่อยขึ้นเนาะ ส่วน อื่นๆผมมองว่ายังเป็นจุดที่ดีอยู่ ถ้าใครจะได้คุ้มไหม คุ้มแต่ต้องปลด skill ที่ 3 ให้ได้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว setter แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมและรับฟังด้วย วันนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ บ๊ายบาย